Ubisoft Present Assassin's Creed Black Flag Part 1 ตูม จับไว้ ทุกคนจับไว้ ทุกคนจับสิ เอ๊ะฮัลโหลทุกคนอยู่ไหน อะไรว่าเรายิงอะไร เธอเห็นเราไหน โอ้ ไม่มีอะไรล้มแล้ว ทุกคนปลอดภัยไหม ทำไมไม่มีใครตอบฉันเลยเนี่ยพวกนายเนี่ยนิสัยไม่ดี เห็นพวกมันไหม ไม่มีใครตอบฉันเลย มีคนอยู่บนปืนใหญ่ คนอะไรน่ะ นกเหรอ โอ้ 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 ไปที่พังงา ไปสิรอแป๊บนึงนะ ฉัน โอ้ โอ้ ทุกคน ฉันคือกัปตันเรือ ลำนี้น่ะ โอ้พระเจ้า ยิงปืนใหญ่โดยการเล็ง โอเค ฉันรู้แล้วนะ ฉันเล่น Sea of Thieves มาอย่างเชี่ยวชาญ ฉันทำเป็นทุกอย่างแหละ จะเป็นกัปตันเรือที่เก่งที่สุด เรือกระจอกพวกนี้ ตายไปซะ เพิ่งสอนฉันได้ไหมน่ะ ฉันเล่นเป็นแล้วนะเกมมันเก่านายก็รู้ เจ้า โอ้ โอ้ นอกจากการลำไหนน่ะ ทุกลำเลยเหรอ ฉันจัดการมันหมดนะ ถ้ามันบังคับง่ายมาใน Sea of Thieves ฉันก็ ชนะทุกลำไปแล้วล่ะ โอ้ โอ้ อย่าลองดี โอเค เลี้ยว ฉันเลี้ยว เคนเวย์พาเราไปตรงนั้น ตรงไหน ตรงนั้นไง ผมไม่เห็น นั่นเหรอ ผมว่าผมสู้มันได้นะ เอาทุกคนประจำที่ไว้ ถึงแม้ว่าเราจะมีปืน 4 กระบอกก็ตาม เยอะมาก ดูเรือลำหน้าของเราสิ โอ้พระเจ้าฟ้าผ่า พระเจ้าอยู่ข้างเรา เราอยู่ข้างพระเจ้า เอาละธนูยังไม่หยุดยั้งจ้า ตายซะ ตายซะ เราปืนใหญ่ย่าจม ฉันบอกแล้วว่ามีใครชนะฉันได้ ฉันคือยอดสลัดผักชั้นเยี่ยม แมกกาซีน มันกำลังระเบิด อ๋อ กระสุนปืนนะ ตูม ไปสิ ไปดับไฟ ไปเลย มนุษย์โร่น่ะ เอื้อ นิสัยไม่ดี มนุษย์โร่ต้องเจอแบบนี้ เฮ้ย นี่นะพวกนั้น
Is it dangerous?
มันปลอดภัยไหม
Edward.
เอ็ดเวิร์ด
Privateering, is it dangerous?
เป็นโจรสลัดน่ะ
Wouldn't pay so nice if it weren't.
ดี
Why not sail with the King's Navy, earn a proper wage, sail under gentlemen?
หมายความ ว่ายังไงดี ไปเป็น ทหารดีกว่าไหม ได้ไง
Sod the Navy's gentlemen.
ทหารมันไม่มีเกียรติ
For every shilling I'd earn, the captain gets 600.
โจร สลัดสิมีเกียรติได้กินสลัดผัก
That's no way to earn a fortune.
ได้ฟันทอง และได้ใช้ดาบ
You don't need a fortune.
มันต่างกันยังไง
It's not about need, Caroline.
ไม่เขียนไม่เหมือนกัน
I want food that don't make me sick.
ออก เสียงไม่เหมือนกัน
I want walls that hold back the wind.
พูดไม่ เหมือนกัน
I want a decent life.
สะกดยัง ไม่เหมือนกันเลย
How long would you be gone with these privateers?
ทำไมถึงเป็น คนแบบนี้เนี่ย เป็นคนแบบนี้แล้วมันทำไม
A year, I reckon. Two at the most.
ฮะ
All right.
เอาล่ะ
No more than two.
งั้นต่อไปนี้
Promise me.
ให้เป็นแค่2 ปี เอ้าแล้วหลังจากนั้นล่ะ จะหาเงินยังไงล่ะ ครบ2 ปียัง ทุกคนมีใครรอดไหม ปาฏิหาริย์เหรอ ฉันรอดคนเดียวใช่ไหม เจ้า ทำบุญอะไรเนี่ย ตุ้งเต็ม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  รู้แล้ว RT เพื่อจะว่ายเร็วขึ้น ฉันรู้ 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 อ้าวเหนื่อย เฮ้ย ตุ้ม ตก สวยจังเลย อยากติดเกาะ อ้าว แล้วเมื่อกี้ตะโกนไม่เห็นไม่ตอบ ยิงเหรอ
Was it good for you as well?
เมื่อกี้ทำไมไม่ตอบวะ
Havana.
อ๋อ อยู่ใต้น้ำเนอะพูดไม่ได้
I must get to Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
อะไรนะ
I can pay you.
บอกว่าอยู่ ใต้น้ำ แกหูหนวกหรือไงวะ
Isn't that the sound you pirates like best?
เราจะต้องไปฮาวาน่า
100
เข้าใจไหม
escudos.
Keep talking.
อ้าว <laughs> ก้าวไม่พูดแล้ว เมื่อกี้อะไรวะ
You don't have that gold on you now, do you?
ไม่มีเงินหน่อยเหรอขอยืมเงินหน่อย ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ โจรสลัดนิสัยไม่ดี อ้าวปืนได้เหรอจ๊ะ เฮ้ยเราทำงานด้วยกันเราเป็นพวกเดียวกันได้นะ
I'm on to you, Sneaksby!
นำไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปแม่สาวน้อย ซีมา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 มา
Come on, mate.
ฉันคือโจร สลัด
We're off to a bad start.
ผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรในปัตตภีโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไปทางนู้นทางนู้นไปทางนู้น เซน ตุ้มเต็มตุ้มเต็มเต็มเต็มตุ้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 มไปไหนแล้ว
It's 100 leagues or more to Havana.
แกไปไหนแล้ว แกไปไหน
Will you walk that distance?
แกไปไหน จากตรงนี้มันเป็นพันๆเมตรเลยแกจะไปยังไงบินไปเหรอ เราร่วมกันสร้างเรือให้ฉันเป็นกัปตันนายเป็นลูกมือฉัน ตกลงไหม เฮ้ยพวกนี้มันก็ยิงไปเรื่อยนะพวกทหาร ชาว อิตาลี ถ้ามีสงครามชาวอิตาลีก็คงจะชนะสงคราม เขามีเบคอนยังไงล่ะ เฮ้ยโครงกระดูกใครน่ะ นายเหรอคาสันไม่ใช่เนาะ เฮ้ย synchronize แปลว่าอะไรไม่รู้ ตุ้มตำตำเต็มเต็มตำปิ้งปรำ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  หลังฉัน my back โอ้แกอยู่นั่นรอฉันด้วยช่างเป็นคนดีจริงๆแต่เมื่อกี้ฉันเห็นนะ
Where's he running
ฮ่าฮ่า ตามมาสิฉันจะฆ่าแกได้ฉันอยากท้าประลองเข่าฉัน แกไปไหนแล้ว ขอฉันพักเจ็บเข่าแป๊บหนึ่งได้ไหม เอ๊ะใครมันมาสร้างมาวะ ที่นี่มันสวยจริงๆเลยหรือว่าเราจะอยู่กันที่นี่นะ
We could work together on this.
เราทำงาน ด้วยกันได้นะ แกนี่มันหยิ่งสิ้นดี เราไม่ต้องไปจากที่นี่ก็ได้สร้างบ้านอยู่ที่นี่ก็เป็นอาณาจักรของเราแล้ว อุ้ยโดนแบบไม่คิดชีวิตเลย ถ้าน้ำตื้นเท่าบล็อกเดียวใน minecraft จะเป็นยังไง ตามมาฉันจะยิง ไม่เปิดโอกาสให้หลบเลย บอกว่าให้ทำงานร่วมกันไง ไอ้ นิสัยไม่ดี <laughs> มานี่เลยโอ้ยก้อนหิน แกคิดว่าแกจะหนีฉันได้หรอวะฉันเป็นพระเอกนะเว้ย แกน่ะเป็นใครตัวประกอบฉากที่มาแค่ตอนเดียวไงล่ะฉันน่ะจะอยู่ไปสิบสิบตอน แกได้ยินที่ฉันพูดไหมหยุดเรามาสู้กันฉันต่อให้ฉันใช้ดาบฉันใช้หมัดเลยฉันลูกผู้ชายพอ มาเลยมาเลย มาเลย แอบในพงหญ้าแอบสิแอบเร็ว ไม่ฉันจะใช้ดาบฉันจะใช้มือ <laughs> ฉันไม่ใช่ฮ่า มา เฮ้ยอย่า นี่ไงไม่ทิ้งดาบเคนเว่ทิ้งดาบ ทิ้งดาบไปแล้วเราจะไปใช้หมัดกันเฮ้ยฉันอะหมัดเชิงมวยตังกวยแซ่ลี่ จะไอ้นี่โจรสลัดที่แท้จริงแบบมีเกียรติด้วยเฮ้อ เฮ้อ สองทีต่อให้เบิ้ลให้เลย รอยเลือด ฉันไม่ได้ทำนะฉันแค่ใช้หมัดอย่างเดียวนะเปล่านะ ฉันพกน้ำแดงมา ในกระเป๋ามีเงินกี่บาทไหนดูซิ ฮะ กระจก
Senor Duncan Walpole,
คุณดังข้างวาโป
I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness.
ผม ยอมรับข้อเสนอ อันสวยงามของ คุณให้เรามาเจอกัน
If you truly possess the information we desire,
ถ้าเกิดว่าคุณมาถึงได้นะ เราจะให้รางวัลคุณ
we have the means to reward you handsomely.
อย่างเยี่ยมเยี่ยมงามๆยอดๆเลย ไม่กอดโคตร
Though I will not know your face by sight,
เกย์เลยฉากนี้ ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณหน้าตายังไง
I believe I can recognize the costume and infamous by your secret order.
ผมไม่รู้ ด้วยว่าคุณเสียงแบบไหน ผมไม่รู้ว่าคุณแต่งตัวไง แต่ ผมรู้โค้ดลับของ
Therefore, come to Havana in haste,
คุณที่เราจะมาเจอกัน มาหาผมที่ฮาวาน่า
and trust that you shall be welcomed as a brother.
เชื่อผมสิพี่ชาย เรา จะเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันเอ้าเฮ้ยมีตั้งหลายอันโยนทิ้งไว้ทำไมวะ
Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
อโกเรสปรสปราสวมรอยเลยแล้วกัน ผมเนี่ยแหละโรบินฮูดชั้นเยี่ยม
Mr. Walpole,
คุณวาโป
let's collect your reward.
เดี๋ยวผมไปต่อเองนะครับ ผมคือดันแคนวาโปโอ้โหโอ้โหอร่อยจัง ชุดนี้เหม็นนะเนี่ยมันไม่อาบน้ำหรอวะ ศพนายอยู่ไหนน่ะ อะไรน่ะหาทางไปฮาวาน่าโอ้ยเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืนแอบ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  เฮ้ยเราเป็นโจรสลัดนี่หว่า ไอเสียงปืนแบบนี้ไม่ได้เรือโอ้พระเจ้าเราไม่ต้องสร้างเรือขึ้นมาใหม่
Be just fine.
เอาซิงโคไนท์ โอ้ยแย่งที่นก บุญล้วนๆไม่มีบาปสักอันไอตัวอะไรอยู่บนนั้นอะ เห็นไหมเห็นสิแป๊บนึงไม่ต้องหรอกหันเข้าไปนั่นไงลิงลิงลิง ลิงเจ้าลิงน้อย นายจริงแกมาสู้ตัวต่อตัวกับฉันสิวะ ไปไหนวะลิงอ้าวหาย โอ้ยตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย อ้าวของฉัน โอ้ย อายุ40เข่าเสื่อมแล้วเหรอ แกไม่เห็นใช่ไหม เว้ย Stalking Zone ฉันรู้ แอบในนี้มันมองไม่เห็นหรอกเพราะมันโง่ ตรงนั้นมีกล่องอ่ะเดี๋ยวมานะ ผมเป็นโจรสลัดนี่ผมไม่ได้เป็น assassin ซะหน่อย เฮ้ย แอบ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  หนีไปไหนหนีเลยเพื่อน เฮ้ยรอดอ่ะอ้าว คนไหนก่อนคนนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเอาเฮ้ยโจรสลัดโจรสลัดเฮ้ยอุ้ยฮ่าฮู้ ฮู้ฮ่า ไม่มีผมโจรสลัดโจรสลัดแบบมีเกียรติฮ่าเฮ้ยเฮ้ยแน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ มาสิมาสิฮ่าฮู้ฮ่าฮู้เฮ้ย โอ้ขอบคุณนะขอบคุณคุณช่วยผมไว้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
Is that yours?
นั่นของคุณเหรอ
It is my vessel, yes.
นั่นของเจ้าเหรอ ใช่
Here lies its poor captain, and I have no art for sailing.
ขอโทษนะ พอดีว่า ภาษาไทยข้าไม่ค่อยเก่ง
I can pilot her myself, no mind.
ข้าขอไปด้วยได้ไหม
You don't mean to abscond with my ship, do you?
ก็ดีนะ
I'm Duncan.
อ๋อ ข้าคือดันแคนเจ้าชื่ออะไร
What's your name, friend?
Stede Bonnet.
สตีดบอนเน็ต
Well, Mr. Bonnet,
อ้อคุณบอนเน็ต
let this stay twixt us.
เป็นเกียรติมากที่จะได้ร่วมเดิน
But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed.
ทางไปกับเจ้า ฮ่าฮ่า ขอกินน้ำก่อนนะ
Oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination.
ท่านอยากจะไปฮาวาน่าใช่ไหม
Our ways lie together.
นั่นเป็นทางที่ข้าจะไป ขายของพอดี
Natural allies, then.
เจ้าช่วยอย่างกับเตรียมบทไว้
You put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared.
อย่าไปบอกเขาสิท่าน
Did you?
แล้วว่าไงต่อ
You have an
ก็นะก็ของพวกนี้เนี่ย
uncommon way of
ข้าจะไปขาย ที่ฮาวาน่า
quick and easy, if I may say.
ข้าไม่ให้เงินท่านหรอกนะ แค่จะ พาท่านไปส่งที่ฮาวาน่าตามกำหนด
Gave me quite a fright. But all things considered,
แล้วได้ข้าเจาะนั่งที่ไหน
I think it's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it?
ท่านก็ขับเลย ขับเรือไป เลยทั้งลำน่ะ ให้คนแปลกหน้าขับเรืออีเรา แข่งกันไหมว่าใครถึงเรือก่อนชนะ แต่ก่อนแข่งน่ะขอรูทก่อน
Lacking a rowboat, I'm afraid we'll have to swim to my ship.
ได้งั้นเรามาแข่งกันใครถึงก่อน
Hardly the worst thing to happen.
อะไรอะไรที่เชื่อแมปข้าไม่สน ข้าจะแข่งว่ายน้ำกับเจ้าบอเดต ที่ไหน ที่ใด ไม่รู้ข้าไม่สน เจอกันบอเดตออกตัว ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อย่าโกงด้วย ข้าไม่โกง ไม่มีคำว่าโกงอยู่ในสารคำบุตรประชา
Oh, this is difficult. I should have taken the coat off.
ถ้าข้าถอดเสื้อผ้าออกจะเร็วกว่านี้ แต่ข้าไม่อยากดูถ้าเจ้าใส่เก็บไว้ ฮ่าฮ่าฮ่าเรือของข้า เรือสองเสากระดงใน Sea of Thieves พระเจ้าปืนใหญ่ไหนอยู่ไหน ปืนใหญ่ต้องมีสองฝั่งสองใส่ ให้ข้าขับใช่ไหม ให้ข้าขับใช่ไหม ให้ข้าขับนะ ข้าอยากขับ ข้าอยากขับ ข้าจะเป็นกัปตันเรือ ฮ่าฮ่า
Loose and catch the wind!
โอ้โหข้าชอบขับ เรือ
Welcome aboard, Duncan.
ดีมากดัน แค่น
She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
เรือลำนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับใน Sea of Thieves ทำไมเจ้าถึง พูด Sea of Thieves บ่อยนะก็ข้าเพิ่ง
She'll do fine. There's a strong wind now.
เล่นมาข้าอยากให้มัน sync กับ ใน
Let's strike to full, shall
ตอนที่ข้า live stream ไหม เป็นความคิดที่ดีนะ ว่าแต่ท่านพูดถึงอะไร ข้าไม่รู้ข้าพูดไปเรื่อย โอ้โห ทำไมท่านนั่งล่ะ ท่านต้องช่วยข้าดูทาง ต้องไปทางไหน
Find a bracing comfort in the fragrant smell of the ocean,
ต้องไปเลี้ยวซ้าย ใช่ไหม ดูสิมันเลี้ยวเร็ว มาก
the raw stink of
ข้าไปขับเรือสามใบกระเดามาต้อง
possibility.
พูดแล้วก็เจ็บใจ
That's a top way of seeing it, mate.
พูดอะไรเนี่ย พูดอะไร เฮ้ยคุยกับข้าหน่อยไหม
We've really opened it up now, haven't we?
เราขับเรือเร็วมากเลยนะ ไม่เร็วนะ เร็วเหรอแบบนี้ slow your ship เหรอ ไม่มีทาง ไม่ slow อ่ะ
Those sailors were quite animated by the idea of pirates roaming these waters.
ไม่ slow ผมขับ เก่ง
Is it a real danger, do you suppose?
DK Drift King ในเรือลำนี้
A possibility. But most pirates stalk the windward passage between Cuba and Hispaniola.
เกิดเรือ พังนายก็แค่ส่งคนไปซ่อมด้าน ล่าง นี่ เอ๊ะเป็นไง นายทำได้ปะ
Oh, I see. Yes,
โอ้
that is a bustling strait.
เลิกโม้เถอะท่าน ขับไปเงียบๆเถอะ ไม่ได้
Shouldn't worry about being waylaid by pirates, truth be told.
ไม่ได้หรอกงั้นยอด engage ใน YouTube มันจะต่ำลง ถ้าเกิดว่าข้าไม่พูด
My ship is small, and I have nothing of immense value,
เงียบๆอยากรู้ว่าผ่านรูนั้นได้ไหมอย่าเลยท่าน
except molasses,
เรือเรามัน สูง
rum, that sort of thing.
เฮ้
There's not a pirate living who'd turn his back on a keg of rum.
ท่านมี เรือแบบเรือพาย ด้านหลังเรือไหม ไม่มีเนาะ
Oh, yes.
เฮ้ย เฮ้ย
Yes, I suppose that's true.
พ้นไหมเนี่ยพ้นไหมพ้นอยู่แล้ว กัปตันผู้เกรียงไกร ฮ่าฮ่า อียาเกือบแล้ว ไอ้ขอกินน้ำอีกหนึ่งอึก Look at event เนี่ยปลาวาฬเบลูก้าเพชฌฆาต มันคือตัวอะไร เข้ามันต้องเป็นโลมาน่ะ โลมาทำไมใหญ่อย่างงี้น่ะ ก็มันกินเยอะไง มันเพิ่งกินหมูกระทะมา
You're a natural sailor, Duncan.
ขับได้ดีดันแคน
I did a decent trick at the helm some time ago.
แน่นอน ผม เป็นทหารน่ะ
2 years before the mast as a privateer.
ผมมีงานลับที่ต้องไปส่งที่ฮาวาน่า
Dash my buttons.
ทหารเหรอ
Your life seems a grand one, if I may say.
เมื่อกี้ เหมือนจะออกเสียง ว่าโจรสลัด นะแต่ไม่เป็นไร
So full of adventure. How marvelous.
ท่านเก็บ พวกทหารได้หมดขนาดนั้น
I've seen my share of strangeness
ถ้าผมแย่ฮือหือก็เรียบร้อยแน่ ถูกต้องแล้วมิสเตอร์โบเนต ผมนี่แหละ คนขับเรือชั้นยอด เฮ้ย โดนอะไรอะ
Fantastic work. Very promising.
งานได้ผลสุดยอดมาก เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหน ตุ้ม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  you pay action complete
All right, easy now.
เอาล่ะใจเย็นนะ
There you go. Welcome back.
เอายินดีต้อนรับกลับมาสู่โลกปี 2015
Well, your numbers look good.
โอ้ ดูสิเลขสวยงามมาก 100% สมองนายไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
Now let's make sure we didn't break your brain, all right? I need you to move your head and look at these lights just here.
เฮ้ยฉันอยาก ให้นายตอบนะ ไม่ใช่เป็นใบ้แบบนี้
Look up.
มองข้างบน
That's it.
นั่นแหละ
Down.
มองข้างล่าง
So far, so good.
เยี่ยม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  เยี่ยม
Let's get you up.
แค่นี้เอาซ้ายอ่ะไม่มีให้เรียกซ้ายเหรอ
So,
เอาล่ะ
welcome to the Sample 17 project.
ยินดีต้อนรับสู่ Welcome 17 Project นะ
Before you get started, you're gonna need this.
ก่อนจะเริ่ม กันอยากจะช่วย
There you go.
นั่นแหละ
Testing, testing, 1, 2, 3.
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 ฮัลโหล1 2 3 test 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 ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
Hello, bonjour. All right,
สาวผมแดงที่โตโต้
let's take a walk.
ชื่นชอบผมสั้นปะบ่า
Your file says you've done some memory research before, but not to this extent, which is surprising.
ดู เหมือนว่า memory ที่นายถึงเนี่ย
You're very good.
จะค่อนข้างเซอร์ไพรส์มาก
The data streams are very stable.
เป็นครั้งแรกที่นายทำด้วยสินะ ค่อนข้าง stable
I find an ancestor who lived in feudal Japan. I want to visit that.
คงทนนิ่ง
Or ancient Egypt.
คุณชื่ออะไรเนี่ยผมขอจีบได้ไหม
Impressive, right?
สวัสดีนายชื่ออะไรเราเป็นเพื่อนกันไหมสวัสดีคุณชื่ออะไรคุณตัวสั้นทำสวัสดีผม
This building is barely 6 months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years, since 2010.
นายตั้งนะ สวัสดีโอ้ โอเค ตึกนี้สร้างขึ้นมาปี 2010 น่ะ ไม่มีอะไรฉันแค่อยากเล่าสวัสดีนายชื่ออะไรหน้าตาเหมือนคอนเนอร์ หยุดทำไมน่ะ
Maybe you saw Liberation?
ดูนี่ไหม
That was our first
นี่ มันเป็นภาคเสริมน่ะของภาคเก่าภาค 3 ถ้านายอยากเล่นนายก็ซื้อมา อย่าโหลดเถื่อนมันไม่ดี เอาล่ะไปกันต่อ แค่พูดถึงนิดหน่อย ก็อย่าไปบอกเขาว่านายโหลดเถื่อนหรือซื้อมา คนอื่นเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะ ระดับนายน่ะ
And we think we found the perfect subject
เราจะเจอช่วงเวลาที่นี่เป็นโจรสลัดนะเรารู้สึกว่ามันน่าจะขายได้กับเกม Assassin's Creed ภาคใหม่ เราเลยทำขาย เรามีนาทีหนึ่งนะ ได้ ขอบคุณแนนซี่ ขอให้เป็นวันที่ดี วิ่งไง วิ่งยังไง เฮ้ย อะไรนะโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดี เอากาแฟแก้วหนึ่งฮะ กาแฟฮะ
Keep it to 3-hour sessions, like the regulations say. They don't make
เบื่อใจคนแบบนี้ เอาสวัสดีครับ คุยอะไรกันนะขอคุยด้วย
Pushing it to 5, 6 hours every day.
ดู minecraft ตอนใหม่หรือยัง ตอน 8 น่ะ ไม่ได้ดูดูแต่ Ghost Writer
You need to be cautious. They've made progress on that front, but there's always a danger.
อะไรวะเห็นดู โลว่าแต่เธอชื่ออะไรน่ะ
This is for you.
นี่คือของเธอของนาย
Tool of our trade.
นี่แหละอุปกรณ์ใหม่ของเรา iPad Pro 2 12.9 นิ้ว
Power it up and give it a look.
โอ้โทษที 13 นิ้วเขาอัปเกรดใหม่แล้วฮู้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  iPad มันจะงอไหมอะพี่ นี่ครับ
You might have noticed that security
อย่าถามคำถามนี้กับฉันนะ
around here. That's because your communicator is
ฉันไม่รู้ มันงอนนะแค่ซื้อเครื่องใหม่ เอ้าแม่ ไม่ทันได้รู้จักกันเลยนะ เดินหนีซะละWi-Fi ไม่มีเลย เดินอีก2 เมตร แล้วก็มีลูกศร cellular ไม่มีด้วย เครื่องนี้ Wi-Fi ไม่เอาซื้อ cellular พี่ คือผมต้องกดรีโมทจากตรงนี้เหรอ AirDrop
See that flashing wireless signal?
เห็นไหมกดไป ชั้นบนอ่ะ
It means you're hooked up to the elevator. I'll let you do the honors.
ถ้าต้องไปชั้นที่ 17 สตูดิโอโอเค
We're headed up to the Sample 17
โอเค รู้แล้วรู้แล้วเลิกพูดผมจะกด
second floor.
ว้าว สุดยอด แล้วถ้า iPad แบตหมดล่ะ ก็ติดอยู่ในลิฟต์ไง สุด ยอดนวัตกรรมนายพร้อมไหมไปทางนี้
You ready? Let's go.
เอ้าเมื่อกี้เรามาทางนี้ แล้วทำไมเราได้ไปทางนี้ แล้วทำไมลิฟต์ถึงเป็นตู้ป่า นี่มันเซ็นทรัลพระราม 3หรือเปล่า เยี่ยม โอ้ย จอดำอ๋อ
Ah, there's the boss, Olivier Garneau, our CCO.
ขนาดเข้า cutscene แบบแปลกๆนี่คือบอสของเรา โอลิเวอร์อู
Bonjour.
hello สวัสดี สวัสดีเมลานี how are you
Well, thanks.
โอ้เยี่ยมขอบคุณ
Have you met our new hire? Just started today.
เจอพนักงานใหม่ของเรายัง สวัสดีโปรเจกต์อะไรอะ
Sample 17, the Kenway line.
Sample 17 เคนเวย์น่ะเฮแทมเคอร์เนอร์
Edward, pirate.
เอ็ดเวิร์ดน่ะโจรสลัด
Very exciting. Welcome aboard.
ยินดีต้อนรับนะ
Melanie, can we talk in your office for a minute?
เออรู้ดี กว่านี้ก็คุยสักนาทีหนึ่งได้ไหม
Just let me get this one settled and I'll see you in 5 minutes.
งั้น เราพานี่ไปที่ก่อนนะ เราไปคุยกัน
Nice to meet you.
ยินดีที่รู้จักครับยินดีที่รู้จักครับยินดีที่รู้จักเอา
So,
ล่ะ
this is the Sample 17 floor.
นี่คือ Sample 17 ชั้น
We're diving into the memories of one very generous donor,
เราจะพาคุณมาที่ โต๊ะใหม่น่ะ
Desmond Miles.
ว่าตอนแรกคุณ
We're pulling all the best stuff from his DNA,
เขา นั่ง ที่ไม่ดีอย่าบอกนะว่าผมต้องเข้าเนี่ยถูกต้อง
and hopefully one day we can forge some fantastic experiences from what we find in there.
แล้วมันจะไม่ ระเบิดใส่หัวผมใช่ ไหม ผมอยู่นี่พี่ครับ
This pair of legs is John, one of the wizards in IT.
นี่คือขาของจอห์น เป็น พ่อมด
He's just fixing something for you.
ใหม่เขาก็แค่ซ่อมอะไรนะ
Not fixing, calibrating.
ไม่ใช่ซิม ไม่ใช่ซ่อม แค่จัดแต่งขอโทษ
Calibrating, right.
ที
So here we are,
ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาหลักของฉันนะ
your very own Animus workstation.
ว่าภาษาอะไรนะ
This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage.
ต่างดาว นั่งนี่ก็ได้พักผ่อนเล่นเกม
If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems.
โอ้ นี่มันสวรรค์ของฉันชัดๆ แต่ ถ้ามีคนเดินมาให้บอกเขาว่ากำลัง ทำงาน ครับ
And I'll check in on you later.
แบบผอ.
Happy birding.
อะไรเงี้ย ก็แค่รีบทำงาน เอาล่ะ ผมจะกลับเข้าไปในโลกนี้ เพราะผมไม่อยากรู้โลกความจริงมันโหดร้ายเกินไป
Welcome to Animus Omega,
ยินดีต้อนรับสู่ Animus Omega Abstergo Entertainment
Abstergo Entertainment's proprietary ancestral memory research tool.
Proprietary Ancestral Memory Research Tool
If you have any questions,
ผมไม่รู้หรอกนะว่าภาษาไทยแปลว่าอะไรผมจะอ่าน
comments, or concerns about how to operate your Animus console,
ตามมันผมอ่านออก แต่ผมแปลไม่ออกขอโทษด้วย
please contact your project supervisor, Melanie LeMay.
สำหรับผู้คนที่คาดหวังในตัวผม แต่ผมเข้าใจในตัวผมเอง
You have been registered as part of the Sample 17 project.
ผมเข้าใจภาษาอังกฤษ ผมไม่เข้าใจภาษาไทย นั่นแหละคือโปรเจกต์ 17 ของคุณ
Your primary research target is Edward James Kenway, born March 10,
และคุณ คือเอ็ดเวิร์ด เคนเวย์เกิดเมื่อ 10 มีนาคม 1693 สวานซี
1693, Swansea, Wales.
เวลส์
Calibrations complete.
เขาเป็นโจรสลัดที่
All signs normal. All systems optimal.
ขายาวแขนยาว
Extra neurotransmitters activated.
ผมยาว หนวดยาว ตาสีฟ้า ในตาของเขาช่าง น่ากลัว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โฮ Assassin's Creed 4 Black Flag ตอนที่ 1 ส่วนตอนที่ 2 นั้นเป็นตอนหน้า